สวัสดีค่ะ จากบริษัทมานิตนะคะ วันนี้จะมาแนะนำนะคะ เครื่องสแกนเพชรนะคะไดทูนะคะ รุ่นจัมโบ้นะคะ จากประเทศอิสราเอลค่ะ ตัวเครื่องสแกนเพชรนะคะ จะมีอุปกรณ์นะคะ ก็คือจะมีถาดนะคะ ใส่เพชรนะคะ ขนาดนะคะ9x12 นะคะ ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นถาดนะคะ เสียบ ไว้เสียบพวกแหวนหรือว่ากำไลสำหรับจิวเวลรี่นะคะ ค่ะ แล้วก็จะมี สำหรับ ที่ใส่นะคะ พวกกำไลนะคะ กรณีถ้าเป็นพวก แหวนหรือว่าพวกกำไลเพชรล้อมนะคะ หมุนได้ 360 องศาค่ะ ส่วนชั้นวางนะคะ ก็คือจะมี 3 ชั้นนะคะ ค่ะ อันนี้จะสาธิตวิธีการใช้งานนะคะ อย่างสมมุติว่าถ้าเราจะเช็คกำไลอะค่ะ หรือว่าแหวนนะคะ ก็คือเสียบลงไปที่ถาดนะคะ ใส่เครื่องประดับนะคะ ฝาค่ะ ค่ะ หลังจากตรงนี้นะคะ เรา เข้าโปรแกรมนะคะ ก็กด Play นะคะ ที่ช่องสี่เหลี่ยม ค่ะ หลังจากโหลดแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็เทียบจากสีเอาได้เลยค่ะ อันนี้นะคะ ก็คือถ้าเป็นสีฟ้าก็แปลว่าเป็น natural diamond ก็คือเป็นเพชรแท้นะคะ ค่ะ ถ้ากรณีถ้าเป็น CVD ก็คือจะขึ้นเป็นสีอื่นที่ไม่ใช่ฟ้า เช่นสีแดง ส้ม ชมพู เหลือง ก็คือแล้วแต่เพชรนะคะ แต่หากเป็นกรณีเป็น HPST ก็คือเพชรเผาเขาจะขึ้นเป็นโชว์ที่หน้าจอนี้เลยนะคะ ค่ะ อันนี้จะสาธิตนะคะ วิธีการใช้งานนะคะสำหรับตัวเพชรร่วงนะคะ ค่ะ ก็คือเราจะนำเพชรร่วงนะคะ ใส่ถาดสำหรับใส่เพชรร่วงเสร็จแล้วก็วางเป็นช่องด้านบนนะคะ ชั้นแรกนะคะ ปิดฝานะคะ แล้วก็กดไปที่ตัวกล้องนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วก็ทำการกดเพลย์อีกครั้งหนึ่งค่ะ รอเครื่องโหลดสักครู่นะคะ 15 วินาทีค่ะ ค่ะ ผลที่ได้ค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะ ก็คือจะเป็น CVD นะคะ เห็นไหมคะ สีเขียวนะคะ แต่หากเป็นเพชรนะคะ ก็คือจะเป็นสีฟ้าค่ะ ค่ะ กรณีถ้าเป็นตัวเพชรเผา HPST อะค่ะ เขาจะขึ้นโชว์เลยว่ามีกี่เม็ดนะคะ อย่างอันนี้ก็คือเป็น 2 เม็ดนะคะ ค่ะ อันนี้เป็น CZ นะคะ ก็คือจะไม่ขึ้นสีเลยนะคะ หากกรณีเป็นโมซาไนท์ก็คือจะขึ้นเป็นสีออกดำๆอะค่ะ